วันนี้นะคะผักกาดก็มาถึงคลินิกแล้วนะคะ คลินิกทันตกรรมพังงานะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ผักกาดมาติด attachment นะคะ เครื่องมือจัดฟันใสหรือว่า invisalign นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในคลินิกกันเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ doctorannedds the Assist กันด้วยนะคะ
โอ้ที่นี่มีรองเท้าที่ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาถึงคลินิกแล้วก็ใส่รองเท้าที่เขามีเปลี่ยนให้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ของคุณมาริวันวันนี้เอ่อมาใส่เครื่องมือจัดฟันแบบใสนะคะ เดี๋ยวนั่งรอด้านหน้าสักครู่นะคะ
เดี๋ยวจะบอกความรู้สึกในใจนะคะ ว่าตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นนะคะทำตัวไม่ถูกเลยครั้งแรกที่การได้ติด attachment ของตัว invisalign นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวชิ้นงานนะคะของผักกาดเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนกันนะคะ ว่าคุณหมอติดอะไรไปบ้างและทำอะไรไปบ้างนะคะ กับการติดเครื่องมือตัว invisalign ครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะชิ้นงานน้องอยากรู้จังเลยว่าในกล่องมีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะเอ่อชิ้นงานนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานของน้องผักนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ เรามาดูที่กล่องแรกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานของน้องผักนะคะ ชิ้นงานของน้องผักจะมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ และในกล่องแรกนะคะ ในกล่องแรกเนี้ยค่ะ ก็จะมีตัว อันนี้ก็จะเป็น Treatment Overview นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวบอกตำแหน่งของ attachment นะคะ ก็จะมีตำแหน่งต่างๆนะคะ ที่น้องผักต้องติด attachment บนซี่ฟันนะคะ ก็จะอยู่ในกล่องกล่องแรกของชิ้นงานนะคะ และในกล่องแรกอะค่ะ นอกจากจะมี treatment overview แล้วนะคะ ก็จะต้องมี template นะคะ รวมถึงชิ้นงานด้วยนะคะ ตัว template อะค่ะ ก็จะอยู่ในชิ้นงาน ก็คืออยู่ในอันแรกสุดเลยนะคะ ก็จะเขียนไว้ว่า upper หนึ่ง lower หนึ่ง นะคะ ซึ่งจะไม่รวมกับชิ้นงานนี้นะคะ ตัวนี้ต้องเก็บดีๆนะคะ หมอก็จะติด attachment พร้อมกับดูแผนการรักษาผ่าน ClinCheck นี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ClinCheck นี้ฟันก็จะขยับตามรูปแบบนี้นะคะ พร้อมกับติด attachment ตามซี่ฟันใน ClinCheck นี้เลยนะคะ เอ่อในรอบแรกนะคะ คุณหมอก็จะให้น้องผักอะค่ะใส่ชิ้นงานในแต่ละส่วนไปก่อนนะคะ ก็คือจะไม่ให้ชิ้นงานไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะให้ไปบางส่วนอาจจะแค่เอ่อ สี่ถึงห้า ชิ้นก่อนนะคะ ในครั้งแรกนะคะ ที่ได้มานะคะ ก็จะมีชิ้นงานทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ชิ้นงาน รวมๆแล้วก็ประมาณ สี่ กล่องนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงนะคะ ถุงที่มีกล่องด้านในก็จะเป็นกล่องใส่ชิ้นงานด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ไว้ใส่ชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวก็จะให้น้องผักไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า เนี่ยค่ะ ก็เป็นกล่องแบบนี้เลยที่มาพร้อมชิ้นงานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงสำหรับใส่ชิ้นงานนะคะ แล้วก็ทางคลินิกก็จะมีชิววี่นะคะ ให้ไปด้วยนะคะ และเดี๋ยว เอ่อ เราก็จะมาดูกันว่าติด attachment ยังไงบ้างนะคะ ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ติด attachment นะคะ หลักๆเลยนะคะ ที่เราต้องดูก็จะเป็นตัว treatment overview นะคะ ซึ่งจะบอกตำแหน่งของ attachment ในแต่ละซี่นะคะ ซึ่งอันนี้ฟันของน้องผักนะคะ ก็จะมีตำแหน่งด้านล่างนะคะ ก็จะติดทั้งหมดที่สีฟ้าๆตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นตำแหน่งที่ติดนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านล่างก็จะมีทั้งหมดหกซี่นะคะ ที่ต้องติดนะคะ ด้านบนก็จะมี สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด นะคะ รวมถึงอันนี้จะมี attachment สอง ตำแหน่งนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของฟันด้านบนนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น template นะคะ template นี้ก็จะอยู่ในกล่องชิ้นงานชิ้นแรก ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราต้องห้ามหายเด็ดขาดเลยนะคะ ตัว template นี้จะเป็นที่ติดตำแหน่งของ attachment ต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะมีที่นูนๆขึ้นมาแบบนี้ ตัว template เนี้ยค่ะ จะคล้ายๆกับ เอ่อ ชิ้นงานเลยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัว Invisalign ก็คือตัว Aligner เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเหมือนมันจะบางกว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้ต้องห้ามหายเด็ดขาดเลยนะคะ หลังจากที่ติด attachment ไปแล้ว เราก็จะจะต้องเช็คว่ามีครบทุกตัวไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขาดหายไปนะคะ เราก็ต้องใช้ตัว template เนี้ยค่ะ ป้ายตัว composite ตรงตรงตำแหน่งต่างๆ เพื่อติดเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งอะค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ เครื่องมือที่ใช้ติด attachment นะคะ ก็จะมีตัวผงขัดพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องมือก็จะเป็นตัวที่ใช้เวลาอุด composite อะค่ะ ตัว attachment ที่ติดเราก็จะใช้เป็นตัว composite สีเหมือนฟันนะคะ ติดลงไป ก็คือป้าย composite อะค่ะ ใส่เข้าไปในนี้ แล้วถึงจะติดนะคะ เวลาป้าย composite นะคะ ลงไปในตำแหน่งที่มีตำแหน่งที่ต้องติดอะค่ะ เวลาป้ายให้เราป้ายให้เต็มช่องไว้ก่อนนะคะ ไม่ป้ายน้อยจนเกินไปนะคะ ก็คือมันจะมีช่องด้านข้างเนี้ยค่ะ มองเห็นไหม ให้เราป้ายให้เต็มช่องนี้ก่อนนะคะ แล้วไม่หนาจนเกินไป ป้ายให้แนบพอดีกับฟันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหนาจนเกินไปอะค่ะ คุณหมอก็จะต้องขัดหรือว่า เอ่อ กรอส่วนนั้นออกนะคะ อันนี้ฝนจะป้ายไว้ให้คุณหมอก่อน อัดค่ะ ค่ะ อันนี้คมไหมคะเนี่ย จัดฟันกราม อะไรคะ
เอาละค่ะ มันรู้สึกแน่นมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่เต็มปาก พูดไม่ชัดด้วยค่ะ
มันเป็นห้องคน ใช่น้อง ได้ไหมแล้วก็อยู่ไหน ใช่แค่คุณแบบ
ไม่เยอะ
ตึงมากเลยค่ะ
ให้มันยาวไปเลยค่ะคุณ